ลูกปลายจุดสองสองพร้อม สวัสดีครับพี่น้องป้องปายทุกคนพบกับผมบ่าวยอดหนุ่มหน้ามนคนหน้าน้อยพี่น้อง มามื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมา ทดสอบ ของเล่นใหม่พี่น้องของเล่นใหม่ ของมันต้องมีเขาว่า <laughs> ของมันต้องมี ผู้ใดสายล่าพี่น้องต้องมีติดไว้ตามที่ผมเฮ็ดคลิปรีวิวไปในคลิปก่อนนะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ผมสิพาพี่น้องมาทดสอบเบิ่ง มันแพงเอามาลูกเดียวพ่อพี่น้อง
มาลูกเดียวว่ามันแพงมันแพง
เนี่ยครับลูกปลายขนาด จุดสองสอง แอล อาร์ นะพี่น้องเนาะลูกปลายขนาดจุดสองสอง แอล อาร์ เขาว่า ผมไปหาข้อมูลมาว่า ลูกน้อยๆเนี่ย อันทางในเนี่ยมันมันไอ้ในสีฟ้านี่ครับไอ้ในหัวมันเนี่ย มันมีอยู่เก้าสิบเมตรโอ้มันแมนบ่น้อยๆหัวน้อยๆนึงใส่เก้าสิบเมตรกันบอกความเร็วลูกกระสุนหนึ่งพันฟุตต่อวินาทีบ้าขนาดนั้นบอกผมอ่านอยู่ข้างกล้องเนาะอ่านอยู่ข้างกล้อง น้ำหัวน้ำเอ่อหัวกระสุนตัวนี้ก็สามสิบเอ็ดเกนบ่ที่ผมอ่า รีวิวไปรอบก่อนผมก็จำบ่ได้อันนี้ปืนเชี่ยนะพี่น้องเดี๋ยวสิ มีดราม่าอีกปืนเชี่ยกับแขวนลูกเลื่อนไว้แล้วครับ ผมจะทดสอบยิง ขวดน้ำพี่น้อง เพียงผมก็ยิงขวดน้ำขวดน้ำขวดโคกน้อยๆพี่น้องขวดละสิบบาทเพียงผมก็ยิงขวดน้ำ ผมก็เลือกยิงขวดน้ำเพราะ จุดประสงค์ของลูกกระสุนตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะ เขา เฮ็ดมาเพื่อไว้ยิงสัตว์เล็ก ยิงระยะไกล ยิงป้องกันตัวระยะไกลยิง งูยิงหนูยิงไก่เนาะพี่น้องเนาะ ระยะไกลห้าเมตรสิบเมตรนี่บ่น่าจะ เฮ็ดได้เฮ็ดหยังมันดอกพี่น้องบ่น่าจะถือเพราะว่าผมเห็นหลายๆคนเฮ็ดลูกมันค่อนข้างที่กระจายนะพี่น้องเนาะถือก็ พอเจ็บๆ <laughs> แต่ก็ยิงใส่คนก็ถ้าถือจุดสำคัญถือหูถือตาก็น่าจะหูตาแตกก็เด้อพี่น้อง มันเพราะว่ามันหลายลูกแห้งแล้วผมเห็นเขาเจ้าเฮ็ด คลิปมามันกระจายกระจายกว้างแห้งขนาดหุ่นรูปคนระยะสิบเมตรมันก็ โอ้โหสาดไปเลย ไกลพี่น้อง ผมก็เอาขวดไปตั้งไว้แล้วพี่น้องพี่น้องที่สังเกตเห็นบ่ครับ เป็นขวดน้ำโคกอ่าสิบบาทน้องพี่น้องมาสิบบาท ขวดน้อยๆผมก็เอาน้ำน้ำจาก คลองนี่พี่น้องน้ำจากคลอง เรียกว่าก็น้ำจากคลอง เพื่อว่า ผมมาผมมาอยู่หน้ามันมันบ่มีอันนี้มันบ่มีน้ำเปล่าแต่อีกอย่างก็สิดีกันมันสิได้เห็นชัดๆว่าน้ำมันลดลงมันถือจำใดแล้วมันน้ำออกจังไดเขาจังไดเนาะข้างหลังเป้าผมก็สิใส่เป็นกองกระดาษ ว่างเพื่อว่าเขาสิได้ฮู้ว่า เงายิงปุ๊บ ลูกมันกระจายไปได้จำใดระยะห้าเมตรเนาะพี่น้องเนาะระยะห้าเมตร ไปอย่าเว้าหลายใหญ่ห่างเดี๋ยวผมสิ เมียนมันพี่น้องบ้านป้าพี่น้องมันเมียนมัน ทดสอบกันเลยพี่น้อง เม็ดหนึ่งครับหยอด สิบ เดี๋ยวผมลืม ผมลืมปรับ ใกล้ๆนึงเอามา พี่น้อง พร้อมเบิ่งไปน้ำกันครับ ลูกปลายจุดสองสองพร้อม เสียงนิ่มครับยังแทบจะว่ามีพี่น้อง เสียงแทบจะว่ามี เท่หรอยังเท่หรอ เรียบร้อยครับ ปืนเชี่ยครับ คือจังมันบ่ถึกหยังนี่พี่น้อง นี่ระยะห้าเมตรเด้ครับ ระยะห้าเมตรเด้ครับบ่มีหยังติ่งเลย เฮ้ย แม่นบ่ ไปไปเบิ่งกันครับพี่น้อง บ้ามันแม่นบ่กับวานที่บ่ถึก ใกล้ๆซ้ำนี่ แต่ผมรู้สึกว่ามันเหมือนจะบ่ถึกหยังอ๋อ มันเป็นจังซี่นี่เองครับพี่น้อง จังว่ามันไอเขาว่ามันใส่ได้เก้าสิบนัด มันสิเก้าสิบนัดคือเขาว่าตัวกับกะสิน้อยปานนี่เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งขวดกันพี่น้องถึกอยู่เด้อพี่น้องก็เป็นยิ่งหนูก็ถึกอยู่พี่น้อง นี่หูหูเขาพี่น้องเห็นบ่ แต่บ่น่าทะลุเด้เดี๋ยวผมเบิ่งทางนี้ ถือขวดน้ำสอง สองลูกบ่ สองลูกหรือจังไดเดี๋ยวผมแกะอันนี้ก่อนผมเห็นเครื่อง มันสติกเกอร์บังอยู่นึงนี่ แม่นบ่ ขออนุญาตเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิเบิ่งทางออกมัน ถือสองลูก สาม ลูก สี่ลูกสี่หู้พี่น้องสี่หู้ หนึ่งสองสาม สี่ สี่หู้เนาะครับพี่น้องนี่สี่หู้ โอ้ครับสัมพ่อเด้อก็ว่าใส่ได้เก้าสิบนัดมันลูกน้อยขนาดนี้ตัวนี้ บ่ทะลุครับพี่น้อง ยิงขวดน้ำบ่ทะลุครับ ถ้าขวดเปล่าน่าจะทะลุครับแต่ว่านี่บ่ทะลุ คือเป็นลูกปืนเหรออยู่ในขวดคือจังไดเดี๋ยวผมตีจังตีเท่มาเบิ่งนะพี่น้องเนาะ หรือมันถือแล้วมันเปิ้นหนีไปทางอื่นบ่ หรือจังไดบ่ฮู้กันเดี๋ยวผมเท่มาเบิ่งนี่พี่น้องเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งเป้า มันจะบ่บรรจุได้เก้าสิบลูกจังไดลูกไปเก้าสิบลูกจังไดก็แบบนี้ครับพี่น้อง เนี่ยครับ มันเป็นหูจุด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 น้อยๆพี่น้องสังเกตเห็นบ่โอ้กล้องก็ นี่เนาะ พี่น้องเห็นบ่นี่ครับนี่เถอะ หูน้อยๆนี่เนี่ย ซ้ำหูเข็มนี่วะเนี่ย เนี่ย หูเนี่ย กระจายทั่วกระดาษเลยครับพี่น้องกระจายทั่วกระดาษเลย ปุ่น ใส่ไม่กล้องใหม่เบิ้งกล้องใหม่ก่อนพี่น้องอ๋อมาทะลุใส่กล้องใหม่พี่พี่น้องเบิ้ง มันที่ฝังน้ำยังสี่ละนี่ น้อยๆแน่ๆพี่น้อง หูน้อยๆโอ้ยมันก็สิยิงไกลมันสิพอคันๆนี่เลี้ยวกันแบบนี้ครับผม <laughs> ระยะห้าเมตรนี่คือจังไดผมก็บ่ฮู้นะ นั่น แต่ยิงหนูนี่ผมว่า ยิงหนูก็บ่ได้ยิงไกลขนาดนี้ประมาณสามเมตรสี่เมตร ไกลเต็มสุดเต็มที่ก็ห้าเมตรแล้วครับพี่น้องยิงหนูก็ผมก็คือว่าที่ถือเกี่ยวที่ได้กินอยู่ดอกครับ นี่มันก็บ่ทะลุดอกครับพี่น้องงาน้อยๆนี่แน่ก็ได้นี่ห้อยมัน เต็มเลย เดี๋ยวผมดิมาเทเบิ่งอ่า ขวดน้ำเนาะพี่น้องเนาะ เฮ้ยล่ะนั่นเนี่ยแต่ เทเบิ่งขวดน้ำเพราะว่ามันบ่ทะลุผมอยากอยากว่า ลูกมันเถียงอยู่ในนี่บ่เนาะพี่น้องเนาะ ลูกมันติขนาดใดเดี๋ยวผมเทเบิ่ง มีบ่ นี่มีติดออกมาบ่มีตรงออกมาทุกไถ่ตรงเงากับเบิดก่อน เอา บ่มีพี่น้อง เออมันบ่ทะลุแต่ลูกมันไปใส่ แปลกฮะ หรือมันถือกแล้วมันเด้งขึ้นวะขวดมันแตกซื่อบ่ โอ้ มันเป็นจังซี่ อืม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 นี่แหละครับผมพาพี่น้องมาทดสอบเบิ่งอานุภาพของมัน นี่ จังซี่ครับพี่น้อง ครับผมเป็นไงครับพี่น้องครับ <laughs> โอ้ยผมก็คิดว่ามันสิบ่ถือซ้ำได้บางหันครับเห็นมันขวดน้ำก็อยู่ซื่อๆอยู่ครับ ก็ ผมบ่แปลกใจเลยครับที่ผมไปหาข้อมูลมาเขาบอกว่ามันมีเก้าสิบเมตรอยู่ข้างในผมบ่แปลกใจเลยใน ที่ผม ยิ่งเบิงยิ่งให้เบิงแล้วเนี่ยผมบ่ผมแทบจะบ่แปลกใจเลย ถ้าผู้ใดคลิปแบบจังซี่น้องพี่น้องผู้ใดพวกมาคลิปแบบจังซี่น้องพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมในเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผม แนะนำพี่น้อง แนะนำ จักสิกะสิยิ่งใดแต่งูคือว่าล่ะพี่น้องแต่งูแต่หนูคือว่าล่ะ ยิ่งซ้ำนี่กับบานแห้งอย่าลืมพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ